สวัสดีทุกคนเมื่อกี้มันหลุดนะเอาจริงว่าเกมนี้ปัญหาเยอะแยะมากมาย
Просвети меня, Андре.
เรื่องเล่ามีว่าไงเหรออันเดร
Заброшенная ферма, пропавшая семья, возможно, убийство.
บอกว่าบ้านเนี้ยนะจะถูกทิ้ง ร้างเอาไว้
Как обычно.
แล้วก็มีครอบครัวหายสาบสูญไป ปกติแหละมั้ง
Сколько лет она стоит заброшенным?
นี่เธอ บอกว่าที่นี่โดนทิ้งร้างมาเหรอ
Три года.
สามปีน่ะ
Клэнси, сними-ка это.
แครนซี่
Отличная перебивка получится.
บอกว่าจะเป็นทางสะดวกกันแหละ
Итак, семейка деревенщин пропала.
Не деревенщины, а Бейкеры.
ครอบครัวหายไปเหรอ ไม่แปลกเลย
Джек и Маргарет Бейкеры.
บอกว่าจะเป็นการอะไร นะการอบ
Они были тихими, но не отсталыми.
ขนมเค้กเหรอ พวกเขาอยู่อย่าง
Хотя были слухи про их сына Лукаса.
เงียบๆอ่ะ มีข่าวลือว่า ลูกชายเขาลูคัสนะฮะ
Типа дурная кровь.
เหมือนว่าจะมีเมล็ดพันธุ์ที่เลวร้ายอยู่
А, блин!
โอ้เชี่ยเอ้ย
И зачем я только надел свои лучшие ботинки?
ฉันไม่ควรที่จะใส่รองเท้าดีๆมา มาอยู่ที่นี่เลย
О, черт! Хорошо, что у меня прививки сделаны.
โอ้ แม่งดีใจเลยที่
Хотя, это же отличный фон.
ฉันได้เห็นสิ่งนี้เนี่ย น่าจะเป็น backdrop ที่ดีนะ
Андре, как думаешь?
แอนเดรนายคิดว่ายังไงอะ
Андре?
แอนเดร
Андре?
แอนเดร แอนเดรไปไหนอะ
Андре! Клэнси, ты видел, куда он пошел?
แครนซี่ นี่เธอเห็นแอนเดรไหม
Где он?
เขาอยู่ไหนกันน่ะ
Невероятно, сука!
แม่งเอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย
Последний раз с ним работаю.
นี่เป็นฉัน นี่จะเป็น
Знаешь, продюсер это временный, но хороший оператор вроде тебя, Клэнси, держись рядом.
ครั้ง สุดท้ายฉันจะทำงานกับเจ้านั่นน่ะนะ จำไว้นะเจ้าช่างกล้อง นายต้องอยู่กับฉันไว้ โอเค โอเค โอเค
Что за нахуй? Ты слышал?
เสียงเหี้ยอะไรวะนั่น นายได้ยินฉันไหมอ่ะ ได้ยินสิ จะทำไรนี่
Андре?
แอนเดร
Да где он, блин?
นายอยู่ปะน่ะ มึงอยู่ไหน
Андре, мужик, ты где?
แอนเดร นายอยู่ไหนอะเพื่อน เหมือนว่าจะเป็นคนที่แอนเดรพูดถึง เร็วๆสิ คุณ
Что за черт?
เชี่ยอะไรเนี่ย
Да вы, блядь, шутите.
มึงต้องล้อกูเล่นแน่ๆ
Так, новый план. Ищем Андре и сваливаем отсюда.
เอาล่ะ
Нахуй это шоу!
ก็ต้องตามหาเอนเดรใช่ไหมถึง แล้วต้องติดแงกกับโชว์นี้แน่
Что-нибудь видишь?
นายเห็นอะไรไหมเอ้ยโอ้ยตายตายจะจะน่ากลัว เฮ้ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ แล้วมัน แล้ว แล้ว อ๋อ นี่มันคือตัว demo เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่นี้ตัวเต็มสิ
Боже!
เชี่ยเอ้ย ตอนนี้เราปรับกราฟิกมาแล้วนะฮะ หลังจากที่เมื่อกี้ทุกคนแบบ รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ชัดเลย นี่คือปรับมาเต็มหลอดแล้วนะครับผม เออ แล้วไงต่อ
И
ฮะ เชี่ย
спокойно,
ไอ้ ท่าน
спокойно, это я.
ไม่เป็นไรนะ ฉันเอง
Я знаю, ты это не нарочно.
จะรู้ว่านายไม่ได้ตั้งใจที่ทำร้ายฉันหรอก เออ
Все равно не
แต่มึงไม่ควรที่จะอยู่นี่ มึงไม่ควรที่จะทำแบบนั้นเลย
Пиздец, как больно!
มันเจ็บนะเหี้ย อีสังก่อน เออ กด เอ้ย อ๋อ กด กดเมาส์ค้างไว้เหรอ
Посмотрим,
ตอนนี้มึงจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
что ты почувствуешь.
มึงจะได้เห็นอะไร มึงจะได้รู้ เอ้ย เออ อีเหี้ย
Это моя работа.
เฮ้ย
Содержать. Должно уйти. Обещаю. Должна разрушить все
<gasps>
это.
Oh my gosh มือขาดอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ ทุกคนแล้วต่อ ต่อแขนยังไงอ่ะ ชิบหายแล้วไง อ่า เซฟก็ได้วะ จะเป็นลม <gasps> ทำไม ทำไมกว่าจะได้แต่ละอันนี้คือมันลำบากอะไรขนาดนี้เนี่ย เอ๊ะ เราจะต่อมือยังไงอะ เซฟแล้วด้วย คืออะไรอะ เฮ้ย เก็บปืนได้เฟี้ยวเลย มึงมานะ กูจะยิง
Ладно, хорошо.
อ๋อ โอเคได้ กด กดเมาส์ขวาเพื่อยิงนะฮะ แล้วก็ จัดไปอย่าให้เสีย ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย เราเจออะไรมาวะ เมื่อกี้ไม่ ไม่ได้สังเกต แล้วอ๋อเราต้องขึ้นไปเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย นี่มึงลืมกูแล้วเหรอเฮ้ย กด R เพื่อ reload กูรู้อยู่ เออ อย่า เฮ้ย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 
Вся надежда на меня.
มันขึ้นอยู่กับกู เออ เออ อย่ายุ่ง
Они в меня верят.
มึงจะได้รู้ว่า อุ้ย
В меня верят. Все.
ต้องใช้ยาฮิวเลือดเลยอ่ะ โอ้ย มึงก็เล่นยากเหลือเกิน อืม เฮ้ยไม่ โอ้ย ตาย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  เรียบร้อย นี่คือการตายครั้งแรกของเรานะฮะ ทุกคนมันยากนี่นะ แต่ไม่เป็นไรเล่นใหม่ก็ได้ นี่เรามาเซฟไกลจัง
Ладно, хорошо.
โอเคได้ อันนี้คืออะไรอะกระสุนเหรอ อ่า เป็นกระสุนนะครับ เป็นแอมโมจริงๆด้วย รอบนี้คือเมื่อกี้คือไม่มีอารมณ์เล่นเลย เออ มา อุ๊ย อุ๊ยเฮีย
Ты следил за мной? Зачем? Все должно быть уничтожено.
เออยิงหัวนะฮะ เออ ยิงหัวมึง ว้าย เช็ด เช็ด
Они в меня верят!
โอ้ย
Все в меня верят! Все!
มึงตายซะเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนมาเอาใหม่เร็ว ว้าย อือหืออือหือ อืออือ
Я должна сделать это!
เออเรียบร้อยตายซะมึง
Это моя вина!
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยไม่ไม่ มาดิมาดิมาดิ
Они в меня верят!
มึงจะต้องรู้
Все в меня верят! Все!
เออตายซะมึง ต้องยิงหัว ยิงหัว ฉันรักเธอนะจ๊ะแต่กูเกลียดมึงฆ่ากูกี่รอบมึงอะ กระจอกมากเลย ไหนเก็บซิเนี่ย save แล้วด้วย นี่มันเก็บไม่ได้หรืออะไร อีห่าลาก ไม่มันฆ่าตั้งเยอะแยะเราต้องเล็งหัวมันนะฮะ นี่คือบอกเลยไม่โอเคนะ
Добро пожаловать в семью, сынок.
เฮ้ยเฮ้ยยินดีต้อนรับสู่ family อะไรนะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอะไรวะ เอาไอ้สัตว์ ใครวะ เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรก่อน เอาชิบหาย เอาแล้วตื่นมาเอาโดนลากอีกเอาเอาชิปแล้ว อ้าว เฮ้ยอย่าตลกดิ เห็นไม่ตลกนะไม่ตลกนะบอกเลย อะไรอะไรอะไรคือการลากมา เอาชิปแล้วไง
Давай, только не вздумай нам здесь помереть, пока дело не сделаешь.
มา เร็ว เธอคงไม่ตายเพื่อฉันหรอกนะ เออเธอคงไม่ตายให้พวกเราหรอก เธอต้องทำงาน อ่าดูได้ตอนนี้เราได้ต่อแขนแล้วโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเกมเกมเกมจะทำให้เราต่อแขนได้เดี๋ยวเด็กก็ไปลอกตาม เด็กตัดแขนเองอึ๊บแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมือเราจะต้องแบบต่อได้เหมือน Resident Evil แน่ๆเลยก็เอามาต่อปรากฏต่อไม่ได้
А, где?
อะไรวะ
Где я?
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
Какого черта?
ที่ไหนอะ
Зевай, Соня, пора ужинать.
โอเคไหนลุกขึ้นมาดิเจ้าพวก
Вы...
เจ้าหัวเซามากินหน่อย
вы кто вообще? Где Мия?
พวกมึงเป็นใครเนี่ย เฮ้ย
Ешь, это вкусно.
กินมันดีๆนะกินสิมันดีนะดีเหี้ยอะไรอี อุ้ย ลูคัส แม่งเอ้ยไอชายแก่อ้า
Парень должен поесть.
ถอยไปจากอุ้ย
Должен поужинать.
ถอยไปไกลมือเลย
Ну-ка, парень.
เจ้าเจ้าหนุ่มน้อยนี่ต้องการกินนะ
Давай, не стесняйся.
อ่าไหนอยากกินไหม
Давай.
ไหนกินไหนเร็ว
Заткнись нахрен, Маргарет!
เขาไม่กินแจ็ค หุบปากไปซะมึงฉันทำให้เขานะ ถอย ไป
Я хотел, чтобы это стало особым праздником.
แกมันอีลูกกะลี
Ну-ка, парень.
โอ้ยอันนี้แหละ special เลยเป็นกลืนเออ เออ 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 โอ้ย
М?
Чтоб его! Небось опять тот коп.
เอาเร็วๆ
Чертовы легавые. Я еще вернусь.
โอ้ยให้ตายสิ ฉันว่าต้องเป็นตำรวจเวรนั่นแน่ๆ จุนจ้านอะไรเยี่ยงนี้ เดี๋ยวฉันกลับมานะ ยาย อี เออจะอ้วกอ่ะดีนะยังไม่ได้กินข้าว ตื่นมาก็เล่นเลย อ้าวลุกแล้วไง ยังไงอ่ะ ยายตายหรือว่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีของกินไหมอี ต้องหาต้องหาไอเทมไหมนี่มาแงะออก อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไร รองเท้ารอดอ เขาเรียกว่ารองเท้าคอมแบทปะ นี่ไงสมุนไพรเฮิร์บ ไม่มีจุด save ให้หนูหน่อยเหรอ ไม่มีจริงๆว่ะจุดอีอะไรมีอะไร ทุกคนคือเกมนี้คือมืดมากๆอ่ะ มืดแบบมืดจริงๆนะ ขอไม่อ่านในเรื่องแล้วกัน เราจะ เราจะเน้น เน้นความสยองฮะ เราได้อะไรมา แล้วกดยังไง เราได้ลูกกระสุน อืม อ่า ได้ ได้ลูกกระสุนมานะจ๊ะ ได้สมุนไพรมาอีกแล้ว ถามหน่อยกูจะสมุนไพรมาทำอะไรนะ งงเลยดิ อุ้ยแต่เกมนี้ก็โอเคนะ แค่มันไม่แหลกก็โอเคแล้ว เกมนี้ เกมนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเดินไปตามทางนี้แน่ๆ มันล็อกจากด้านนอก เชี่ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ เชี่ยมันกลับมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อยู่ทางนี้ไปได้ มันช่างบอบบางยิ่งนัก ฉันเอาออกมือเปล่าไม่ได้อ่ะ ตาเอ๋ คือมันหายไปแล้ว มีจุดเซฟเหอะ ขอร้อง ทำไมเกมนี้มันดูน่ากลัวจัง แต่ว่าเรา เฮ้ย กุญแจสักอย่าง แฮชคี นี่คืออะไรอ่ะ รูปใครลูคัสหรอหรืออะไร แล้วทำไม โอ้โห เวรแหละ เธอไม่รู้จักเขาหรอก แล้วถ้ารู้จักเขาจะเป็นคนที่เหี้ยมาก เหมือนว่าจะเป็นผัวที่แบบว่าปัญญาอ่อน เออ ตุ๊กตาน่ากลัวว่ะ แล้วเราเอากุญแจไปทำอะไรอ่ะ จะไม่มีจัมป์สแกร์ใช่ไหม ถ้ามีทีนี่กูไม่เล่นเลยนะ โอ้ยเหี้ย
Думал, вот так просто смоемся с обеда?
มึงกล้าทิ้งดินเนอร์ ได้ยังไง
Вот ты где!
มึงอยู่นั่นเองเหรอ
Эй, блин!
Я новый возьму.
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วยังไงอะ
Не в тот дом зашел, сынок.
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอะไอ้เหี้ย เออ เออ โอ้ my gosh
Бедняжка.
น่าสงสารจัง เชี่ย ขา
Этим подлатаешь ногу.
มึงคิดว่ามึงจะสามารถใช้ขาพิการพิการมึงได้เหรอ
У тебя получится.
มาสิ มาเร็ว ช่วยผมด้วย อ่า
Полегчало?
ดีขึ้นหรือยังล่ะ
Какого хуя?
เชี่ยแล้วเนี่ย จริงจัง บ้า บ้ามึงต่อขางั้นดิ
Э, лучше беги отсюда!
เฮ้ย
Папочка пришел!
งั้นก็วิ่งไปได้แล้ว
О, я так за тебя волновался! А ну стоять!
โอเค อยู่นี่แหละ เฮ้ย ไม่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว Oh my god shit shit fuck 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 อัดอยู่ปะเนี่ย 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 อัดอยู่ด้วย
Ладно, малец,
อ่าเอาล่ะ
не скучай там.
อย่างน้อยพวกเราก็ได้มีความสุขกัน นะสุขพ่องอ่ะ
Вернусь за тобой позже.
อยู่ข้างล่างนั้นเหรอ เฮ้อ ระวังไว้ดี <gasps> เจอเหรียญ แล้วกูจะมาทำไมเนี่ย เชี่ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอะเจอจุดเซฟก็คือพอนะ ไม่เอาอะนะ ใจหายใจคว่ำหมด อีเกมเวนนี่ นี่ไงจุดเซฟ อ่ะไงก็ขอเซฟตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เอาขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ อยากให้เล่นอีกก็บอกอีก แต่ว่าจริงๆก็ไม่อยากเล่นแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย